ประจักษ์ไทยนิยม สมศักดิ์ ศรี ท่านพ่อเก่งสมนามกุลสตรี เชี่ยวชาญที่เกียรติคุณ หนุนอำ ภัยเอ่ยท่านสายทองตรีสัตยกุลเพิ่มพูนศักดิ์ เป็นที่รักขององค์กรสม สมัย พัฒนาสง่างามนามเกรียงไกร เป็นยอดหญิง งามวิไล ในใจ ชน ท่านเป็นผู้บริหาร ทรงคุณค่า จิตศรัทธากอบการงานอุดม ผล มองการไกล รอบรู้งานพัฒนาคน เกียรติคำรณประกาศก้อง ปรากฏ ไกล ขอคุณพระไตรรัตน์จรัสจิตโดนนิมิตให้ ปรีเปรมเกษม ใส จำเริญสุข ทุกที่ว่า ราตรีไป เป็นหลักชัยไทยนิยม รื่นรม เธอ